เชี่ยเหรอวะ ว้ายว้าย ว้า โอ้ยเฮ้ย โอ้ my god เฮ้ย ถ้าคุณมีเกมนี้และอายุ5ถ้าคุณอายุ25 ปีและมีคอมพิวเตอร์โอ้ยชี้ไม่อยากจะพูดไม่จบ เฮ้ยเฮีย เฮ้ย ไม่ลงไปได้ไหมเนี่ย ไปไหนแล้ววะ มันถึงไหม โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ย อย่า โอ้ โอ้ย วิ่งกระโดดกับเร็ววิ่งกระโดดกับเร็ว ว้า วิ่งกระโดดเข้าป่าโอ้ แต่กูไม่ต้องการรถแล้วเนี่ยโอ้ กูมาตามตัวกูมาแล้ว เฮ้ย โอ้โหเดี๋ยว มาดิสักขอสักหนึ่งยกดิ มา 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 ไม่ได้ยังวะ
What's up, guys? It's Cornbread Dingle here. I have been arrested for multiple crimes, including battering a police officer, grand theft, declaring war. I will be escaped from prison on
โอ้ หัวใจจะวาย อะไรวะเนี่ย ทางตันเหรอ ทางตันก็ใช้นี่ดีครับ มีประตู
What's up, guys? It's Quandale Dingle here.
อีว้ายว้ายมันเข้ามาได้ไง
I have been arrested for multiple crimes, including battery on a police officer, grand theft.
อ้าวโดนขังแล้วอย่างเงี้ย อ้าวงี้ก็โดนขังแล้วดิ ที่แต่เมื่อกี้มึงโอ้เชี่ยขนลุกเลยสัตว์ แม่งทะลุผ่านมาได้เฉย ไหนวะน่ะ นี่นี่วะว้าย
What's up, guys? It's Quandale Dingle here.
โอ้ยมันออกมาได้จริงด้วย ไอ้ยี่ ติด
What's up, guys? It's Quandale Dingle here.
โอ้มึงมาสับไก่
I have been arrested for multiple crimes,
เฮียอะไร มาสับไก่เฮียอะไร
including battery on a police officer,
โอ้ทางตัน
including in Italy.
โอ้ บ้านรัสเซีย แล้วมันเสียงเฮียอะไรวะเนี่ย โอ้ย มึงอย่ากระโดดนะโอ้ มึง ลงน้ำ โอ้โหถ้าคุณอายุ25 ปีแล้วมีคอมพิวเตอร์ เกมนี้ต้องเล่นกับเฮียอะไรวะนะไอ้เฮียเอ้ย มึงเจอปืน ล็อกหลบได้ด้วย ตัวเชี่ยอะไรอีกไหมเนี่ย กูทำเชี่ยอะไรอ่ะ กูไม่ได้อยู่ในบ้าน โอ้ย หายไปแล้ว โอ้ โอ้ย มึงทำอะไรกันอะไอ้เชี่ยมึงเข้าไปทำไมวะสองตัวนั้นอะ มันมีเชี่ยอะไรอยู่ในบ้านวะ มันมีเชี่ยอะไรอยู่ในบ้านอะ อ่ะกูคืนให้ <laughs> กูคืนให้แล้วกัน มึงเข้าไปทำอะไรกันอะ โอ้โห ปาร์ตี้กันเหรอเพื่อน โอเคโอเคมึง ไป ยังไม่แต่คุณไซ โอ้ยมึงมาทางนี้ได้ไงกูดูมึงอยู่นะเพื่อนมึงต้องมาจากทางบ้านดีโอ้ยสุดแบบแล้ว โอ้โหไม่อย่างเร็ว ฟันหลอฟันแหลม อ๋อ ไอ้เหี้ยกลับบ้านสักที เออ เนี่ย คุยเลยวะน่ะ โอ้ย โอ้โห โอ้โห มากันเป็นตี้ เย็ดเม อุ้ยจงซีน่าโอบามะ อุ้ย อุ้ย ไปไหนกันแล้วอ่ะ อุ้ย เออกูกลัวแล้วจะมา แม่งมีกันโอ้โหจอนซีน่าจองซีน่าอ๋อ เดี๋ยววอล์กไอ้เหี้ยไม่ใช่จองซีน่า โอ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 บาย มึงมากันทั้งตำบลเลยไหมเนี่ยกูขึ้นลิฟต์ก่อนแล้วโอ้ ลิฟต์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  โอ้โห อ๋อพ่อกันหน้า โอเค ก็ได้กูยอมแล้วก็ได้ไอ้เหี้ยเอ้ย